มันอดทนไอ้เนี่ย
โอ้โห
อยากได้เงิน
มันอยากได้ตังค์
งกตังค์
ตอนเด็กก็ขยันอย่างนี้นะผม
ใช่เพราะพอใหญ่มันก็อยากให้มามันแบบไปทำมันจะได้เลิกหยุดเกมสักที
โตมาไม่เอาเลย
บางเย็นนี่มาเล่นน้ำซะหน่อยให้จะหนาวที่มันแย่
ไม่ตรงนี้นั่งตรงนั้นแหละหน้าเรา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ต้องหนี นั่งอยู่เฉยฮะ มันไม่ไปไหวปัจจรวดอะนะ
จะได้เป็นคนแรกของเธอ
เขานั่งกับมันไม่ทันถึงละ อ้าวเนี่ยมันต้องอยู่ใกล้คนงี้มั่ง นะ
เขาจากการเลย
เพราะมันต้องไปอยู่ใกล้คนไงมันไม่ใช่ว่า
อืมไปงานก็ต้องอยู่กับคนนะเนาะ
ใช่มันต้องอยู่คนดูอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่ มันคนไอ้พนันไว้เหมือนคนอะไรนะแต่ที่แล้วละแต่ว่าที่นี่ไหวเลย
อยู่เฉย
ปักจัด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 
เกลียดอะฉันไม่ชอบเลย
ปักจัดจัด
แล้วไม่หายเลยนะอีนี่จางแล้วอีนี่
เองไม่เอาเห็นจอยใส่อ่ะ
2 วันนะ
เต็มไว้เต็มไว้
ผ้าคลุมที่อยู่ตรงหน้ามันคลุมหัวมันไหม
ตรงอะไรต้องเอาไอ้
ตอนแต่งอ่ะคลุมไหม
รองพื้นแปะเองดีเอ้ยมันลาย
สามเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยม
ไม่มันคลุมตรงนั้นไหม
ใหม่นี่บัตรใหม่เลย
แค่สามเหลี่ยมไง
เอาแค่สามเหลี่ยมหน้า
มันก็เป็นสามเหลี่ยมจากโหนกนี่ขึ้น
ชอบ ดูแบบ
ไอ้ก็เป็น
ไปปึ๊บปึ๊บ
ในต่อ
คุมหัวคุมแต่มิดบ้างไม่มิดบ้าง
อืม
เป็นรอยลาก
เด็กตาไม่ต้องดัดหรอก
แต่ก็ยังมีรอยเห็นอยู่เพราะว่า
ไม่เอาตาต่อแล้วนะ
ผ่านเป็นแค่สามเหลี่ยม
มันเล่นกิ่งไม้เล่นน้ำเด็กมัน
ไม่
อ่า
ซน
ต่องั้นต่อ
เออ
ก็ไผ่มันใหญ่
500
ก็ไผ่ก็ไผ่
รู้ก็ไผ่
ก็ 300 แล้วอะ
ก็ไผ่
นี่มันก็ยาวเลย
เล่นแบบเล่นก็ไผ่
ไม่เอาแต่ผมไม่เสร็จคือมันก็ยาวแล้วมันก็ชกแว่นแล้ว
ยาว
ผ่านไผ่ป่าแล้วดิ
แต่มันไม่หนาไง
หนับแหลม
ฉันอยาก
เฉย
โอ้ย
ลืมตาทีแล้วลมมันพัด
ไม่ต้องไปไง
ถ้าเรามีเหล็กตาแล้วไม่ต้องแต่งหน้านะ
มันมีเลย
ของเธอมันมีนะหนาแต่ว่ามันสั้น
ดีนะลายยังตามตัว
ไม่ใช่ว่ามันบางมันหนา
เล็บดำลายตามตัวเท่าลายขวางตัวนะยุ่ง
แต่ว่ามันสั้นมัน
อ๋อเป็นอย่างนั้นอีกอืม
แต่ว่ามันเหมือนแข็ง
แต่เขาไม่ได้ดำทุกเล็บนะพี่
มันปกติมันจะยาว
ข้างหลัง นั้นมันขาวนะข้างหลังขาวนะ
มันยาว
ไม่เป็นไรเล็บอย่างเงี้ยใครว่าดุอย่าไปเชื่อเขาไม่จริงครับ
ตัดตาไปเถอะ
ไม่ใช่ดำเป็นเล็บลายๆอะ
เมื่อขาเคยไอ้นี่ไง
ลาย
โอ้ยตำลีนี่ดำเมี่ยมหมดทั้งสี่
ที่ตัด
อ๋อเธอดัด
ตอนนี้มันหนีบขาด
ๆดำเป็นนินเลยอะ
ว้าดำเป็นดินเลย
โอ้โห
มันก็เลยแค่
ตาเป็นพี่ออย
ไอ้เอ๋เล็บขาวบกโลกโอ้โหผายอย่างเสือ
เหมือนยอมเป็นพี่ออยไม่ยาว
แต่เมื่อขี่ไปงี้ไม่ได้เลยคนเดียวสลัดเลยบุ้ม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 เลย
อ๋อ
นาแค่นี้เนี่ย
เออ
แต่ก็ขายไปจะสุดประมาณขนาดนี้มั้งอ่ะ
สัก8 ปี10 ปี
อะไรวะเนี่ย
อืม
ทำไมมัน
ก็บอกเขาเปลี่ยนคนเลี้ยงนะ เนี่ยจะขี่มันเงี้ยใหม่ๆนี่ไม่ต้องเลยนะ
อืม
ประมาทปุ๊บติดกับหลักหอกทิ่มนั่งวังเละเป็นผ้ากีริ้วหมด
อืม
มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
อืม
แต่คนมันกลัว
อืมอืม
ขายเองไง
ก็เล่นไว้ก่อน ผู้เห็นทำมันสงสารบอกโอ้พี่คิดพี่ไม่ต้องไปทำกันเดี๋ยวผมจับมาเอง
อืม
โอ้ยแกจะจับได้บอกนะเดี๋ยวผมมีปัญญาจะได้เนี่ยเล่นแล้วไม่ต้อง แทงไต่ทีเดียวไปงนไอ้พวกทุ่มบุ้
อืม
ลงกอง โซ่ขนาดนี้ขาดปุ้งเลยเนี่ย
อืม
ไปพดไปไปไอ้มันก็จะลุกมันลุกไม่ทันเนี่ยไอ้พดสั่งไอ้พดเหยียบพดเหยียบมันนอนตะแคงกันเหมือนนอนเรียบนะไอ้พดเหยียบนี่นะพดเหยียบไว้เหยียบไว้ไอ้พดก็เหยียบ
กดเลย
เหยียบนิ่งเฉย ก็มือนี่ก็สั่งรู้เรื่องเลยพดนี้มันไม่ใช่อย่างเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไอ้พดอู้
พดนี่ตัวเอกเลยนะ
อัฒจันทร์สนามกีฬากลาง
ครับ
นครสวรรค์นะแต่ตอนนั้นมันก็เล็กไง
ครับ อ่า
ขึ้นไปรับถ้วยขึ้นไปเอาตังค์ข้างบนชั้นสูง
แต่ก็ไม่เล็กเท่าไหร่
ขึ้นอันนี้ไปอะอาจารย์นะ
ได้
ขึ้นไปรับถ้วย
โอ้โหผู้ว่าเรียกไปแม่ไปยังไงอะไรเงี้ยตังค์ก็ได้ถ้วยก็ได้จับเนี่ยโอ้
อ่า อ่า
เนี่ยมันต้องอย่างนี้เนี่ยมันไปดุไปอะไรไปดื้อไม่ได้ลูก คนไหนที่เขาขี่ก็ปล่อยเขาขี่เป็นไม่เป็นก็ต้องให้เขาขี่มันจะได้เราได้กินได้อยู่
อืม อืม
พักงวงแล้วพักงวงแล้ว
ดี ไหนฟังไหม ถ้าอยู่ก็กินแต่หญ้าอย่างเดียวแล้วไม่ได้ออกงานเลยตายเลย
ช้ำฉาที่บ้านช้ำฉาขี้ช้างนะ
ฮะ
ช้ำฉาต้นที่บ้านนะ
พี่โตนะ
อืม
เคลียร์ลึกนะ
ขี้ลึกก็นะ
ต้นนั้นนะ
อืม ก่อนที่ร้อนเขาเข็นได้ลึกไง
เออใช่ใช่ใช่
ต้นข้างสระนะ
อ๋อ
NPR
ยอมไปแล้วนี่
ช้างอะถ้ามัน จะเอาคนอะแค่อยู่อย่างเงี้ยมันก็เอาแล้ว
แบบสระ ไม่ยอม
อ่า
ยอมไปเมื่อ
นี่มันมีกิริยาอะไรแต่เพียงที่ว่าเขาก็บอกไว้แล้วข้างซ้ายอย่าไปลงวันนั้นก็ถามเขาอยู่
แล้วไม่ได้
แล้วมันก็บอกเฮ้ยผมลงข้างขวามึงจะไปข้างขวาไงไอ้หลังช้างมึงหันหน้าไปทางวัดออกแล้วมึงลงข้างเงี้ยข้างซ้ายข้างขวา
นั่นจะห้ามเฉยๆไง
เออเจอ
ยืนนิ่ง
เฉยๆ
โอ้ผมข้างขวานะผม มึงบรรลันกูเห็นคาตา
มือยันหนีบติดจักรแลเธอเป็นสองพืชติดกันหรือยัง
เนี่ยอย่างงี้มันก็ไม่เห็นแสดงอะไรเนี่ย
นี่เออ เห็นหน้าเห็นหัวเปล่า
แต่ไม่แสดงแต่เราก็คนขี่ก็ต้องระวังสุด
ต้องระวังเสมอ
ใช่ดิ
ๆท่านผ่านไปจนชินจนเราไว้ใจได้แล้วว่าคนนอกมันไม่ทำ โอเคแล้ว
อืม
ถ่ายตรงไหนมันไม่ดังไม่ภาพหยุดยัง
จอดตรงไหนปอแดงตรงนั้น
ไม่ใช่โควิดนะไง
อืม
<laughs> แต่จอดไงปอแดงตอกหลักก่อนเลยเราอะ
ฮัลโหลจ๋า
ไม่ยากเราไปล่ามถ้านั่นไปงานเราจะไปมัดที่โล่ง ไปมัดให้พุ่มบังๆไกลบ้านคน สำคัญยังว่าอย่างเห็นช้างเล็กกับเด็ก
โอ้โหเข้าหา
ไอเด็กยังพอดุได้คนโตเนี่ย กวนประสาท
ระวังที่เมาอย่างเดียว
ไอเราก็บอกช้างตกมันพี่เขาใกล
ที่เมาก็ช้างนะมันโหวุ่นวาย
้ มันไม่ทำคนละ แกจะไปรู้ที่ไหนมันไม่ทำผมขี่อยู่ไม่ทำแต่ผมไม่อยู่
ระวังมันเป็นหนีนะถอนขนหาง
อืม
เหรอ
อืม
สำคัญนี่แผลนี้ที่มันขี่ขวางเข่าไปได้ทีเนี้ย
เดี๋ยวก็ปิด เดี๋ยวดินก็ปิด
อย่า
เป่าน้ำมูกน้ำลายใส่ แต่กินก็เอานี่ ข้าว ข้างแล้ว
อย่าดื้อลูก ทำให้มันดีอย่าไปดุไปร้ายใส่เขา โตขึ้นทุกวันก็ได้ไปโอ้ไปงานหนึ่งเสียงแหบบ้า เจ้าของก็เมาช้างก็ เล่นก็คนไป
ตึงไม่พอนะ
ไอ้พจน์เอามาจากใต้ใช่ไหม
ใส่ ใหญ่
งานแรกเลยออกขี่เลย
แล้วก็
ไปโน่นเลยด่านช้าง
ปาดขึ้นอีกอย่างนั้นน่ะ
วัดด่านช้างนะ
แล้วก็ปล่อยตัวนั่น
โอ้โห เขารถมารับ
อย่าง
ไอ้ต๋องไอ้แจ้ไปมันก็ไม่เป็นช้างอันนี้มีเป็นคนเดียวไปช้างสองตัว
มัน
ครับ
ไอ้กบไปด้วยโอ้โหบรรลัยแล้วกูงานนี้กูจะทำยังไงบอกแจ้เอ็งอย่าขี่กบหนีหน้าด้วยทำไงไอ้พจน์ไปยังไง ไปรับนาคมา ให้ไปรอที่วัดเลย มันก็อากาศก็ไม่ใช่อย่างนี้แต่เหงื่อมันมาจากไหนไม่รู้
อืม
ความ ไม่ใช่ตื่นเต้นความกลัวมันอยู่ในใจแล้วกูเอาช้างมาอยู่
กด กดดัน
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 ยังไงดีวะหาย จะเกิดของแม่มันเกิดหรือวะ ไอ้พดเทียบตะลาวหน้าขึ้นพ่อแม่หน้าขึ้น3
ทำข้างคือทำข้าง
คนเลยเป็นไรไม่พี่บอกไม่เป็นหรอก <laughs> พูดปลอบใจตัวเองไม่ได้ตอบพ่อแม่นาค ไม่เป็นไรหรอก
เป็นข้าง
ไปเลยนี่กบตามตูดพอได้จังหวะที่มันทำท่าก็คือแล้วก็ วักมือแจ้ไอ้กบไม่อยู่ใต้นะนี่
มันต้องไปนี่ก่อน
มันขี่กบมา
ไอ้นี่
แหม่ไอ้เครื่องไฟเฮียอะไรกันตอนที่ผึ่งประตูบ้านไม่เปิดช้างไปอยู่หน้าตู้ไม่เปิดแล้วบุ้มไม่พด
บง
นั่นก่อนแล้วก็
เปิดแล้วปุ๊บ เลยดีไม่ไปไกล
อ่า
ต้องเอาไอ้นั่น
ขอกระทากปุ๊บกลับเลย
หี นั่นหีแก้แล้วก็ถีบ
โอ้โห ตอนนี้เอง
เขาทำ
เหงื่อมาจากไหนนักหนาวะเนี่ยกูเนี่ย
ฉลาด
ไปบอกให้นอนช้างก็ไม่นอนมาตกใจเฮ้
อ่า
เขาไม่ได้ม้วนอย่างนั้น
ไปเทียบรถสิบล้อรถดำลง
ม้วน
พ่อกับแม่หน้าของเช้า มันจะได้ไหมพี่บอกได้ไม่เป็นไรแล้วมันตกใจเครื่องเสียงตู้เขาแล้ว
ม้วนทั้งหัว ทั้งหัว
ตอนเช้าแห่ไปพอถึงวัดเอานาคลงเรียบร้อยนะไปมึงจะไปไหนเรื่องมวยพด
อ๋อ
ไม่มี
ตัดเราก็คนในงานนั้นนัวเลย มันก็ไปเดินเล่นเขากินของที่เราไปเนี่ย มันก็ไม่เห็นเป็นไรไม่เห็นเป็นอย่างนี้
ไม่แตะ
มาเดี๋ยวนี้
หลังตู้ที่นี่ให้ความ
ทำความสะอาดหมดเลยวะ
หมอ
เราแค่แปรงอาบน้ำแปรง
ก็แกะให้มันนั่ง ที่มันยุ่ยๆอย่าแกะเลย
มันจะร่อนมาไหลเนี่ย
มันล่อนออกไปบ้าง
มันก็ร่อนเรื่อย
เริ่มร่อนแล้วครับ
แล้วพี่มันเรื่อยๆครับ
เริ่มร่อนแล้วครับ
ที่ลายๆมันจะหายมาเลย
ตรงไหนที่มันเหลือติดน้อยแล้วก็แกะ
ไม่เกิน2 เดือน
มันหลายลำดับชั้นครับไล่ชั้นไป
ลายชั้น
ครับ
อันเก่าหายอันใหม่กันเริ่มเก่าหายอันใหม่ก็มา ค่อยๆไปครับค่อยๆไป
ต่อไปนี้อย่าให้มีนะ
ไม่ม
ใช่
ให้หายมันจะได้สวยอย่างลึก
ี
ใช่ไม่เก่งแล้วอาจจะต้องนิสัยดีแล้วสำลี อืม
เวลามันนอนเรียบอะตะขอเนี่ยห้ามไปปัดหลัง
อื
อย่าไปใช้เลย
ม
เนี่ยเดี๋ยวเอาตะขอปั๊บปั๊บปั๊บพอดินออกเลยนะอย่าไปใช้เด็ดขาด ดีกว่า
ใช้มือ
มันทำเหมือนว่า เหมือนลองมันอะ
อืม จะใช้มือใช้ผ้าอะไรก็ว่าไป
ใช้มือใช้กิ่งไม้แล้วก็ว่าไปแต่หัวขอจะไปตี
อ่า อ่ หัวเป็นหลุมไหมพี่
โหมันสวยเนี่ย
น้ำไม่ขังแฮะ
ไม่ขังแล้ว เนี่ยโหมันแต่งก็เกินไปทีนี้
สวยสวยสวยครับสวย
ปิดปีหัวเนี่ยสวยช้าง
สวย อีกสัก4 ปีนะ4-5
เพราะหัว
ปี
เพราะหัวมันบานออกไงนะ
อืมครับ ลูกจานลึกเลยเนี่ยลูกคนเล็กลูกคนเล็ก
เฉย
นั่นแหละถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยววันพฤหัสดีกว่ามาตอนเช้า
ได้ครับ
ติดแยงขี่ไปนู่น
พี่จะไปนู่นไปขึ้นช่างไหมบ้านพี่เอบ้านพี่เอ
นั่นแหละ
เอเจ๊กำไรอยู่ตรงเนี้ยหน้าบ้านพี่วางอ่ะเขามีแต่ช่างผมอยากรู้เขาหนักเท่าไหร่ด้วย
นั่นแหละ เดี๋ยววันนั้นขึ้นไปเลย
เออจะได้บอกพี่เอ เออไปช่างบ้าน
ออกไปได้เช้าเลย
แต่เขาจะมี
เดี๋ยวมาถึงแต่เช้าสัก7
พี่
โมง8 โมง
เมียดถ้าไปเส้นนั้นเขาจะมีรถตักด้วยนะ
ไม่มันไม่ไปไหนไม่ได้แล้ว
ปองแปงปองแปงไหมผมบอกพี่ไว้ก่อน ใช่ใช่โอเคใช่เพราะเขามีรถตักมันไงอาจจะปองแปงปองแปงแล้วแต่
แล้วแม่จ๋า ตรงนี้แม่โอ้นะ
ธรรมดา
อ่ะ
<laughs>
รู้เรื่องอ่ะโอเค
เนี่ย งาที่ ไม่มันก็เราแล้วหงายท้องลงอ่ะ
ได้ได้ ได้ได้ครับ
เนี่ยจุดอ่อนที่มันนั่นเวลาวิ่งอะไรนี่
ทำแม่นั่นสั่งมากินข้าว
ปังแล้วขอ ดึงให้ตุดแรงมันไม่อยู่คือไม่อยู่ถ้าอยู่ก็
พอกินเลย
ม้วน
เราเนี่ยจะตกอีกต่างหากเถอะ
ม้วนเลย
กินเช้ากลับแม่
ม้วนที่ ไอ้ลึกยัง พเยบเลยนะ
อืม
ที่เดียว
ลง
ทีเดียวจุดที่เราตำแหน่งแล้วถึงด้วยนะ
ปีหน้าถ้าโควิดเปิดมันไปเยอะงานนะ
อ่า
อย่าเนี่ย
แต่ไม่เกี่ยวโควิดเลยครับเพราะว่าต่อไปมันเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว
ใช่ใช่
เขาประกาศแล้วเขาปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
มีโควิดก็ป่วยก็รักษาไป
ก็เหมือนได้ดีแหละเหมือนได้
ได้
เหมือนไข้หวัดนกมา
ไข้หวัด
เหมือนไข้หวัดนกเลยครับ
ปีแล้วโอ้ยตื่นกัน
ใช่ ใครป่วยก็อยู่บ้านใครไม่ป่วยก็ออกงานแค่นั้นเอง เออดีเลยช่างตาช่างพอดีเลย
ใครป่วยก็ออกงานใครดีก็อยู่บ้าน
เพราะนั้นหมอมาวัดไอ้ไม่ใช่ปลัดมาวัดแล้ว2 เมตร ไหลมา
อ่ะ ก็นี่แหละขั้นนี้แหละ
2 เมตรเอาตลับเมตรวัดละแต่เหลือน้ำหนักเดี๋ยวไปชั่ง
เนี่ยถ้ามันทำคนขี่ก็เอาไม่อยู่นะยังไงเนี่ย
อืม
วันนั้นคนมันต้องอย่างว่าไอ้นั่นก็เพิ่งก้าวขึ้นคอไอ้นี่ก็เพิ่งไปใหม่ไอ้นั่นก็จะลงอย่างเงี้ยมันก็เอ๊ะไข่ว่าอะไรมากวนใจกูตั้งแต่ตัวเองเล็กๆที่ไหนมาล่ะ
มันมาห้อยตรงเท ละ
แต่วันนั้นผิดก็ วันนี้เลยนะวันนั้นหมามันโยนงวงใส่ก็วันใหม่อะ
อืม
นี่ไม่เอาแล้วมอง <laughs> ไม่อยากมอง
รู้มือรู้ขามั่งแล้วเนาะ
แต่ก็ไม่ประมา